ถอดเสื้อถอดเสื้อไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอด ไม่ถอด ถอดทำไม ไม่มีอะไรให้ดู ไม่ถอด
หน้าสดคือหล่อที่สุดนะครับผมอืมไม่ต้องมาอวยกันเลยนะครับ เพราะผม น้องแบมหน้าสดจัง รู้ครับ อย่าแซวสิ นี่ครับ
จะเล่าอะไรให้ฟัง
ว่ามีมีอะไรเล่ามาเลย
เวลาไปต่างประเทศนะครับ แล้วเวลาผมใส่แหวน หวง ไม่ได้ไม่ได้นะแบบอยู่จะแบบโอ้แม่หวง แหวนทวิตเตอร์ เนี่ยทุกคนคะ ถอดนะฉันจะไม่หวงนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ เขาหวงแต่ไม่หวงที่แขน
พรุ่งนี้จะเป็นโชว์สุดท้ายของ ก็เซเว่น ของในปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับผมก็ คือ หัวเราะอะไร วันนี้เป็นวันที่ ผมพูดอยู่ โอ้ยผมพูดอยู่ โฟกัสหน่อย
ผีเป็นไงอะแบม
คือแค่ขยับตัวไม่ได้อะ
อันนั้นเส้นยึดป่ะ
ผมก็เลยไม่ รอกันที่บ้าน รอตลอด
จริงเหรอ
วันไหนพิมพ์ไม่ผิดถามมันเป็นพิมพ์เหรอเอ้า พิมพ์ถูกก็ไม่ได้พิมพ์ผิดก็รอเอ้า
นี่เราทำงั้นจริงเหรอ
เก่ง
เราอะ
พิมพ์ภาษาเกาหลีก็บอกพี่ไม่รู้แต่ที่รักหนูเอ้า ผมก็แต่ก็เข้าใจครับผม
เออ
ก็ดีกว่าไม่รักเนาะ
เออ